สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็เจอกันอีกแล้วครับอีกคลิปหนึ่งนะครับกับต้าเมโครสเมือง
ตามมาครับตามมาตามมา
Excavator นะครับวันนี้ก็พามาดูรถขุดเหมือนเดิมครับงานปรับปรุงระบบน้ำนะครับกับเจ้าโกเบ SK 140 LC Super M นะครับ วันนี้ก็พาช่างหล่อมาดูหน้างานนะครับในงานปักเสาไฟเนาะนะครับช่างหล่อ งงงงงนะครับงงตลอดนะครับ พาช่างหล่อมาดูกันครับ ช่างประจำฟาร์มครับท่านผู้ชมนะครับ เนี่ยครับช่างหล่อนะครับเดี๋ยวพามาดูครับ ตรงที่เราจะปักเสาไฟนะมาเดินไปเดินไปครับเดินไป
ไม่ต้องการว่าวางปั๊มเหมือนใช่ไหม
เนี่ยวางตรงนี้ครับ เราจะเปิดเพิ่มตรงนี้ครับช่างเนี่ยครับตรงนี้ครับ
วางถึงสุกเข้าไปไหน
สูบเข้ามานี่ครับ
อ๋อ
เนี่ยครับตรงนี้ จากเมื่อก่อนเขาจะวางตรงนู้นใช่ไหมครับท่านทีนี้เขาปิดแล้วนะเห็นไหมเขาปิดแล้วเขาจะมาวางตรงนี้เราจะเปิดตรงนี้ให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยและไฟที่เราจะใช้ช่างหล่อจะติดยังไงก็แล้วแต่ช่างหล่อครับทีนี้ครับ
อืม
พาช่างมาดูหน้างานก่อนนะท่านผู้ชมนะครับช่างยังงงอยู่ นะครับ โอเคไหม เข้าใจยัง โคตรมากเลยท่านผู้ชม โอ้โห
มันต้องลากเลยงานต้องลากเลย
หรือว่า ไม่ต้องปักก็ได้ครับเอาลากมาเอา
ไม่ต้องปักเพราะมันต้องเอาเมนมา
ปัก ครับ
ต้องปักอยู่แล้ว
ครับ
ต้องปักต้องปัก
นะครับพาช่างรอครับช่างประจำฟาร์มเนาะนะครับ โอเคไหมครับไปดู นะครับเดี๋ยวไปดูเจ้าโกเบต่อนะครับอาจารย์เดียวนะครับวันนี้กับพี่เดียวนะครับ ลุยกันต่อครับท่านผู้ชมวันเมื่อวานนี้ก็ตีป่าเข้าไปนะครับตรงคันนะครับยาวไปดูเพื่อว่าจะดูคันบ่อ มีสุดมีเล็กมีใหญ่มี ขาดไหมนะครับก็เข้าไปก็คันมันยังจะต่ำหน่อยครับท่านผู้ชมนะครับก็ได้ตักดินเสริมเข้ามาแล้วครับให้คันมันสูงขึ้นนะครับท่านผู้ชม นะครับเสริมคันเข้ามาอีก นะครับ ก็เสริมคันลงมาเรื่อยครับให้มันสูงนะครับทีนี้ระดับน้ำก็จะได้เยอะขึ้นนะครับท่านผู้ชม นะครับนี่ครับ
ไม่ดีนะมันดี
เมื่อวานนี้ก็ตีป่าเข้าไปกับพี่เดี่ยวช่วงเย็นเนาะนะครับ เดี๋ยวลิงเข้าไปนะครับเนาะ นั่นแหละครับก็มีจุดเสริมที่ว่ามันต่ำก็ไล่ระดับมาครับท่านผู้ชมนะครับก็ไล่ระดับมาเรื่อยนะครับ โอ้ย มาแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ แกไล่ระดับมาไปปิดตรงคันต่ำนะท่านผู้ชมเนาะ มาแล้วครับท่านผู้ชม ถอยมาแล้ว มาดูครับ
อันนี้ยกขึ้นแบบนี้ยกขึ้นแบบนี้ ยกอะไรยกขึ้นนะ
นี่มันโกนี่
โต้
เป็นวัดนั้นนะ
เป็นโกเดือไปด้วย โอ้โห
เพราะว่าเพื่อว่าเราใช้ไฟอย่างอื่น
งานใหญ่ครับงานใหญ่
เดี๋ยวแกเปิดตรงนี้
ครับ
เปิดตรงนี้
นะครับก็อยู่กับพี่อ้นเช่นเคยครับ
ครับผม
นะครับผู้ควบคุมงานนะครับวันนี้นะครับ มาควบคุมงานนะครับทำตรงไหนต่อครับพี่อ้น
เดี๋ยวเนี่ยแต่งคันนี้ครับ
อ๋อแต่งคันเน้น
คันบน เดี๋ยวก็เปิด
อ๋อ เปิดใหญ่ไหมครับพี่
ใหญ่ใหญ่
นี่ครับ
ประมาณนี้เลย รอนี้เลย ย้ายคันดินขึ้นมานี่
ครับ
เดินออกมาได้ เปิดให้กว้าง
มาแล้วครับท่านผู้ชม ตามกันมาครับ
มาเมื่อเปิดยิบเลย
โอ้ถ้าเปิดใหญ่สวยเลยพี่อ้น เปิดใหญ่นู่นน่ะให้น้ำมาแบบ
คือตอนที่มาว่างอันนี้พื้นใช่ไหม
นี่พื้น
ไอ้ขึ้นมายิ่งวิยาว่างให้จักเมื่อ
สูงเลย
พื้นเลย พอลงเอาน้ำตั้มเหมือนเจ้าน้ำลูกของโบนี่น้ำมา
พอน้ำมาไม่สูง
จะเอาไอ้ซุ่มตัวไหนบอกมาเลย
จากไหนอ่ะไม่ไปกูเขานี่
จากนี้แหละจากนี้จากโกจากหลงดินนี่แหละ
เอาละครับ นี่ครับพี่อ้นจะวางปั๊มตรงนี้ครับท่านผู้ชมนะครับ เอาแล้วครับจัดแล้วครับทีนี้นะครับ เปิดใหญ่นะครับเปิดจากนี่นะเนี่ยครับเปิดใหญ่พอสมควรครับแล้วก็เอาดินตรงนี้นะครับตั้งคันฝั่งนู้นนะครับท่านผู้ชม รู้อยู่แล้วเนี่ยนะครับ งานใหญ่ครับงานใหญ่อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็พาท่านผู้ชมมาดูเนาะนะครับ อยู่กับพี่เดียวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะท่านผู้ชมขออนุญาตไปฉี่ก่อนปวดฉี่เอา เยี่ยวเสร็จแล้วท่านผู้ชม นะครับ ทีนี้ก็เตรียมเปิดนะครับท่านผู้ชมนะครับเปิด เพิ่มเนาะ ทีนี้พี่เดียวก็จะเอาดินฝั่งตรงนี้นะครับถมไปนะครับแล้วก็ไปไล่เปิดมาจากนู่นนะครับ เพราะว่าถ้า ไม่เอาดินถมใส่ก่อนนะครับ ไปไม่ได้ครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ทำทางไปก่อนครับท่านผู้ชมนะครับจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับแล้วก็เปิดมานะครับเปิดให้ใหญ่ อยู่กันทั้งวันครับวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับถึงจะเสร็จนะท่านผู้ชมเนาะบนมีงานต่อฝั่งตรงหน้าด้วย นะครับอาจารย์เลยังไม่มาครับติดธุระทำงานอยู่นะท่านผู้ชมนะครับ โอ้โห เริ่มมีเสียงแล้วครับท่านผู้ชมนะครับเริ่มเสียงดังแล้วนะครับรถ ไม่ใช่เครื่องนะครับหมายถึงบุ้งกีท่านผู้ชมนะครับเริ่มดังแล้วเริ่มสั่นคลอนแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับท่านผู้ชมไปแล้วไปแล้ว มาแล้ว โอ้ปลาครับ เตรียมข้ามครับข้ามแล้วอาจารย์จะข้ามไปแล้ววันนี้ นะครับ สาง สางแล้วก็แต่ง
ไม่เพราะว่าเรา ไปนี่ก็เราได้ก็ไม่รู้กันก่อนต่อไปนะคุณไปดูอ่ะ
อ๋ออีแตนก็เข้ามาได้รถเคนเข้ามาได้อยู่
ทำไปรอบ
แต่ตรงนี้มันแคบนะ
อ๋อครับอ๋อตั้งโค้งไง
มีทางเดียวก็คือเข้ามาแล้วเดินหน้าไปก่อนแล้วก็ค่อยกลับรถหัวมา
ครับ
เข้าได้
โอ้แม่
พี่ว่าพี่เข้าได้นะ
เข้าได้ผมเข้าได้ผมดู
พี่เอาอีแตนตัวยาวเข้ายังเข้าได้เลย
ครับ
ต้องใช้เทคนิค ไอ้ชนมาต้องมาดูนะมันพลิกลงชิบหาย
ไม่ครับอีแตนมาดีกว่าให้ไอ้รถให้เคนนายกใส่แตน
เนี่ยจงเฮ้ยได้เราต้องไปเป็นร่างมาตรงนี้ไม่พูดลำนี้ครับ
นะครับงานใหญ่นะท่านผู้ชม
นี่เลยหมดอันนี้กูพักในช่วงมายังทำไม่เสร็จทีอันนี้
ครับ เพราะว่าตรงนี้เข้ามาไม่ได้ท่านผู้ชมต้องเอารถแตนเข้ามาจากโน่นนะครับใส่เครนยกมานะครับ
ต้นโต๊ะหินลอยน้ำอ่ะ
ครับ โอ้โหท่านผู้ชมไปแล้วท่านผู้ชม ข้ามไปแล้วนะครับ เฮ้ยมีสุดมีสุด ไอ้ย่าไม่สุดนะท่านผู้ชมนะ
เนี่ยกองนะ
โอ้ ข้ามคลองเล็กๆไปแล้วท่านผู้ชม ข้ามไปแล้วนะครับ สางเป็นสางเลยวะเนี่ย งานนี้โอ้โห ก็ เข้าไปกดไลค์กดติดตามนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ กับทีมงานพวกเราเนาะนะครับมวลสนุกโอ้ ตักออกเยอะเลยแล้วเนี่ย ลึก
คือจองเกตอยู่เจ้าไม่ที่ว่ามันถูกเดือนมา
ต้องจ้วงออกเลยแหละเนี่ย
ลึกเลย
ที่นี่ต้องล็อกมา
ลอก
ล็อก
ลอกครับลอก
เจ้าว่านะ
ลอกครับ
ล็อก
เพื่อว่า
ไม่ลอกไม่ได้ครับ
ไฟให้เท่านี้กันผมไม่มีไฟเท่านี้
โอ้โห
ล็อก
ลอกให้มันแผ่นเลยปุ๊บน้ำมาใส่น้ำนี่ฝั่งนี้
ครับผม อาบชุดเลย
อ๋อใช่นะพี่โอเนาะตักมีไป
ใช่ต้องตั้งคันก่อน
ตั้ง
ลอกไปแล้วก็รถก็เดินออกทางนี้ตั้งคันเปิดได้กว้างมาเลย
ครับ ครับ
แต่ตรงนี้พี่ก็เอาวนเนี่ยงัดตรงนี้
นะ ตรงนี้ให้มันลึกไปเลยนะพี่อ้น
ใช่ครับลึกไปเลยเพราะว่านานๆไปมันก็ตื้น
ครับ
แล้วก็ทำไมวันเดียว
วันนี้ไม่เสร็จ
ไม่ว่างอยู่
ไม่เบ็ดเลย
โทษลกไม่โทษลึกตัววาง
เบ็ด ไม่เลยนี่มันความนึ่งเลยนี่
ขอด่วนนะ
วนสักไปชั่วโมงเดียวนี้
ยกสองด่วนด่วน
โทษที
นะครับท่านผู้ชมไปแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้ ของเล็กๆท่านผู้ชม อันตรายนิดๆนะครับ ไปแล้วนะครับ ประสบการณ์นะท่านผู้ชมเนาะนะครับ โอ้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวหาคลิปอะไรเล่นอีกนะ งานนะครับทีมงานรถน้ำเค็มนะครับก็อยู่มานี่อยู่แต่กับน้ำเค็มท่านผู้ชมนะครับ รถทำตังนะครับ104นะครับ เจ้าโกเบ SK 140 LC Super M เนาะนะครับ โอ้โหไปแล้วครับท่านผู้ชม เอาต่อกันท่านผู้ชมนะครับโอ้ กล้องร้อนเกินครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่นะครับโทษทีโทษทีครับ สัญญาณหลุดไปครับท่านผู้ชมนะครับ ใช้โหมด 4K นะครับ กล้องรับไม่ไหวครับร้อนเกินนะผู้ชม โอ้ ทีนี้ก็ตั้งคันนู้นใช่ไหมครับพี่อ้น ตั้งคันแล้วก็ลอกหน่อยออก นะครับก็จะเปิดทางนี้ใหญ่ขึ้นนะท่านผู้ชมนี่เปิดไปถึงท่อนะท่านผู้ชมนะครับพี่เดียวก็ตั้งคันฝั่งโน้นนะครับแล้วก็เดินออกฝั่งโน้นแล้วก็ลอกเลนฝั่งนี้ไปเลยท่านผู้ชมนะครับลอกเลนฝั่งนี้ทิ้ง โอ้ จัดเต็มอุ้มครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้ ไหนพี่ โอ้ โอ้ จัดเต็มอุ้มอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้ จะโหดไปไหนครับลูกพี่ ลอกให้ลึกเลยนะครับพี่เดียว โอ้ จัดเต็มอุ้มเลยนะ โอ้ จัดเต็มอุ้มครับท่านผู้ชม โอ้ดูนะครับดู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  โอ้ จัดเต็มอุ้มของแท้ท่านผู้ชม โอ้ สุดจัดสุดจัด ดูกันลากครับลากเข้าไปลากโอ้ย ก็เต็มอุ้มครับท่านละ เมื่อกี้ 0.6 คิวได้พี่ ครับ โอ้โห หกล้อมาสบายเลยเนี่ย โอ้ ตอนนี้เราก็อยู่กับทีมงานนะครับกับพี่อ้นช่างรอเนาะนะครับมาดูหน้างานนะครับเตรียมวางปั๊มวางเสาไฟเนาะ นะครับเอาย้ำกันต่อครับท่านผู้ชม ใครที่ดูแล้วก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับผมทั้งเพจต้านะครับ YouTube ต้าไมโครสเมิง Excavator นะครับและ TikTok นะครับต้าไมโครสเมิงนะครับ โอ้โห ฝากเข้าไปด้วยนะท่านผู้ชมเนาะถ้าเห็นคลิปแล้วก็ฝากเข้าไปกดไลค์ด้วยนะครับ โอ้โห เต็มอุ้มเต็มอุ้มนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจบจากนี้เดี๋ยวจะ stream ให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวไลฟ์สดนะ โอ้ สุดจัดครับสุดจัดถ้าการขับรถเนี่ยสุดจัดเลยอาจารย์เนี่ย โอ้โห งานนี้พี่อ้นเป็นคนคุม control นะครับ ช่างหล่อว่าไงบ้างครับ โอเคไหมครับ ช่างหล่อว่าโอเคแล้วไม่มีปัญหาแล้วครับเห็นหน้างานแล้ววางแผนเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูจริงครับเนี่ย ต้องเสียค่าตัวเหมือนกันครับให้คนนี้ครับท่านผู้ชม นะครับไปไหนต้องไปต้องมีผม FC เยอะครับช่วงนี้ท่านผู้ชม FC ก็ FC พี่เดียวก็เยอะนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ทีมงานรถจกสายน้ำเค็มเนาะ โอ้โห สีก็เริ่มจางแล้วนะครับ อาจารย์ตัก บุ้งกีไม่ดังเลยนะครับเพราะยืดไม่สุดนะอาจารย์นะท่านผู้ชมดูนะ เวลาแกขับนะพี่เดียวเนี่ย ไม่ค่อย ไม่ดังนะครับท่านผู้ชมบุ้งกีเนี่ย นะครับ งานนี้ต้องเร่งนะอาจารย์นะท่านผู้ชม ว่าทางโน้นเขาปล่อยน้ำมาแล้วครับนะครับต้องแข่งกับเวลานะครับ แข่งกับเวลานะครับน้ำเขาปล่อยมาแล้วครับเนี่ยน้ำเริ่มมาแล้วท่านผู้ชม อันนี้ต้องตักเต็มอุ้ม นะครับลุ้นนะลุ้นลุ้นลุ้น กลับมาครับกลับมา รู้ไหมครับทำไมช่างหล่อครับ เนี่ยครับ มันเริ่มกระดกแล้วครับเคลียร์ให้เสมอครับท่านผู้ชมเนี่ยปรับพื้นให้เสมอนะครับรถมันเริ่มกระดกเนาะ นี่มาแล้วครับมาแล้วนะครับกลับมาแล้ว ดูกันตักเต็มอุ้มกันต่อ โอ้โห ยืนเท่ๆวันนี้ เนี่ยครับเทคนิคการตักดินเนาะเนี่ยครับตักข้างบนก่อน ดูนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือเทคนิค นี่คือเทคนิคนะครับในการเวลาตักดินนะครับท่านผู้ชมนะครับเนี่ย ตักข้างบนปุ๊บแล้วก็เอาข้างล่างนะครับเนี่ยเอาตรงนี้เอาอัดแล้วครับท่านผู้ชม สุดยอด แจ๋วแจ๋ว โอ้ เดี๋ยวกี่โมงแล้วท่านผู้ชม อ๋อ10:52ครับเดี๋ยวใจเย็นครับขออีก10 นาทีครับไปละ นะครับ ขออีก10 นาทีท่านผู้ชมเดี๋ยวพาช่างหล่อไปส่งก่อนนะครับ วุ่นวายจริงนะครับมาด้วยก็อยากกลับแล้วนะครับ โอ้โห โอ้ เอาให้ลึกนะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชม เอาให้ลึก โอ้ จัดเต็มอุ้มเลย โอ้ สุดยอดจริงทีเดียวเนี่ย โอ้ ท่านผู้ชม มันสุดยอดอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับ แดดครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็แดดมากนะครับ แดด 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 โอ้ อาจารย์ก็เอาเต็มอุ้มมาเท่าไหร่ โอ้ย สุดจัดประหลัดบอกนี่นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากด้วยนะท่านผู้ชมเนาะนะครับ ฝากกดไลค์หน่อย ตามกด Subscribe หน่อยท่านผู้ชมเนาะนะครับ งานก็อยู่ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวต้องขอตัวขออนุญาตก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวก็ดูทีเดียว เดี๋ยวมาติดตามอีกคลิปนะครับท่านผู้ชม ให้ดูอีกนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตนะครับ ไปส่งช่างหล่อก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวเปิดส่งช่างหล่อก่อนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวติดตามงานด้วยครับ เดี๋ยวมาดูความคืบหน้ากันต่อนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ต้าเม็คโคสะเมิง Excavator นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ